คนไข้ คนไหนคนไหนคนไหนคนไข้
นั่งอยู่
อยู่ไหน
นั่งอยู่ข้างนอกนะคะ น่าก็ดีละ
อยู่ไหน
บุ๋มเนี่ย นี่ค่ะ
เดินได้ไหม
เดินได้เลย
เป็นไงครับ
เขาปวดแล้วปวดแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว
ต่อไป
เอาแล้วถ้าให้แม่ตายเหรอก็แม่ไม่สบายอ่ะ
ให้ตายก่อนค่อยมา
ก็หมอก็ให้กินเอาจะฉีดยาก็ฉีดว่าความดันสิอะไรสิ
ไม่ฉีด ไม่ฉีดไม่ทำอะไร มาตรวจให้ก็ได้แต่ถ้าไม่อะไรผิดปกติ ไม่
ใช่ไหมถ้าว่าความดันว่าอะไรให้แม่ก็ว่าเสียแล้วนี่มาถึงไม่ตรวจอะไรเลยก็บอกว่าไม่ให้ไล่กลับเลยอ่ะ
แล้ววันนี้เขามา
มันไม่ด่วนไง
มันไม่ด่วนได้ฮะถึงป่วย
ไม่ด่วนด่วนคือเป็นไข้หายใจเร็วเกือบตายไม่ใช่ไข้หายใจเร็วเกือบตายเจ็บอกจะคลอดลูกมีแค่นี้ ขยับไปได้ครึ่งที่
แค่ตรวจนี่ไม่ได้เลยเหรอคะว่าเขาเป็นอะไรเพราะ
มาค่ะมา
อยาก
ว่าเขาเป็นความดันด้วยแล้ว
ตรวจก็ตรวจ
นั่งตรงนี้จ้ะมานั่งตรงนี้
ไขมันด้วยนะคะ มีตามอ่ะ
แล้วไง แล้วไง ถ้าไว้ต้องไปเซโร่ตรวจตรงนี้
แล้วอันนี้หมอทำ
มานั่งจ้ะ
ตามมา
อ่านออกไหม
ยาวออก
อ่านออกไหมตรงนี้
ฉุกเฉินอุบัติเหตุค่ะรู้ค่ะแต่นี่ป่วยมาแล้วหายใจไม่ได้แล้วก็ทีนี้เขาปวดเนื้อปวดตัว
ปวดทั้ง
คืนนี้ทั้งคืนเขาก็เลยไม่ได้นอน
ปวดไม่ได้นอนไม่ได้ฉุกเฉิน อ่านออกไหม
อ่างออกค่ะ
ไม่เสื้อให้เสื้อ
แต่มาถึงนี่ก็คือน่าจะตรวจดูเพราะว่าเขาทนไม่ไหวเขาถึงมาค่ะไม่งั้นนี่ใครจะอยากจะมาคะเพราะว่ารู้ว่าช่วงนี้มีโรคอยู่แล้วค่ะ
เยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะ
อ๋อโรงพยาบาลไม่เต็มเพิ่งรู้ว่าให้ตายถึงมาได้เหรอคะ
เกือบตาย
เกือบตายถึงมาได้ถ้าป่วยธรรมดานี่มาไม่ได้เหรอคะให้ตายไปก่อนนะคะ
ในเวลามาได้
คุณ ญาติฟัง
ในเวลาราชการ
นอก
ในเวลา
ไม่งั้นก็มาถึงก็คือน่าจะตรวจให้ดูสักนิดว่าเขาเป็น
ไม่
แล้วเขาก็มีไขมัน
เมืองนอกเขาไล่กลับบ้านอย่างนี้ทุกที่ที่รักษาฟรีที่รักษาฟรีเขาไล่กลับบ้านหมด มีแต่เมืองไทย
ตอนนี้มันมีไข้
นี่แหละ
โควิดเนาะระบาดหนักเนาะแต่ตอนนี้มัน เป็นอาการของ
มีแต่เมืองไทยนี่แหละ ที่ตรวจให้อ่ะ โอเคไหมที่อื่นที่รักษาฟรีเขาไล่กลับบ้านกันหมด
เป็นหมอนะทำไมอ่ะพูดจาไม่พอเลยอ่ะก็พูดหมอ
ก็คุณพูดไม่ดีก่อนไง
ก็พูดเหมือนหมอเขาสิว่ามันไม่ได้นะอย่างนู้นก็พูดดีๆสิเอามานี่ตะโคตรเอาสารบ้าอย่างนี้เลยวะ
เมื่อกี้คุณตะคอกใส่
ไม่ได้ตะคอกใคร
ไม่ได้แต่ว่าหนูก็พูดดีๆแล้วค่ะ
รถเมื่อกี้เขาบอกว่า เขาพูดดีๆกับแก
ไม่ได้ตะโคกขนาดนั้น
ไม่ได้ตัดข้อนะบอกว่า
เขาบอกว่าจะให้หมอมาอาละวาดใช่ไหมถึงจะกลับ
ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าให้หมอมาอาละวาด
มาด่ามาอะไรทำไมหมอก็เป็นหมอไม่พูดดีๆล่ะ
ก็บอกว่าถ้าให้หมอพูดอ่ะมันจะแรงกว่านี้นะเพราะว่าคนไข้ไม่ได้ฉุกเฉินเร่งด่วนจริงๆ
ก็แค่ให้ตรวจดู
ก็มันฉุกเฉินจริงแหละถ้าไม่สบายจริงเขาก็คงไม่มาหรอก
ไงเขาก็มีไขมันแล้วก็มีโรค ไขมันด้วยไงไขมันแล้วก็ความดันอย่างเงี้ยเขาก็กลัวไง แล้วก็แค่ตรวจให้ดูอ่ะ
แล้วคนไข้เป็นตั้งแต่กี่โมง
เขากลับมาจากสวนแล้วคือเขาเดินไม่ได้เขาไม่ไหวแล้ว
แล้วทำไมถึงไม่มาตั้งแต่ตอนเย็นจ๊ะ
แล้วก็คิดว่ากินยาใส่ได้แต่หายไงคะ
ญาติญาติดูเนาะความดันตอนนี้ปกติเนาะ166 94 นะความดันดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปแจ้งความเนาะเพราะว่าอาทิตย์เนาะ
ค่ะแจ้งความก็แจ้งความค่ะเพราะหมอก็พูดไม่เพราะโอเคถ้ามาแล้วตรวจให้นี่หน่อยก็โอ้ยเขายังก็อุ่นใจนี่มาแล้วโอ้โหหมอทำท่ากับโอ้ยจะตีให้ได้อย่างนั้นอ่ะ โอ้
เราให้ตายถึงมาได้ไม่เอาเกือบตายถึงมาได้
ถูกต้องถูกต้องพูดถูกจะต้องใกล้ตายถึงมาถึงมาได้
เพราะว่าคนไข้ไม่ได้ฉุกเฉินเร่งด่วน
ออกซิเจนในเลือดก็ดีเนาะ
จริงๆเนาะเพราะว่ามีไข้ไอเนี่ย
เนี่ย
ใช่ไงถ้ามาแล้วให้ตรวจอย่างเงี้ยว่าดีก็กลับก็ยังกลับให้ได้อยู่แต่นี่ไม่ไหวจริงๆถึงจะมา
ไม่แล้วใครอยากกลับมาถ้าข้างถึงขนาดเนี้ย
กินยาลดไข้ครั้งล่าสุดกี่โมง
ตอน9 โมง
9 โมง 10 11 12 1 2ตอนนี้เลยมา1 ชั่วโมงแล้วให้กินซ้ำเนาะ ตอนนี้ให้กินตอนตี 1มันครบรอบตอนตี 1ตอนนี้ตี 2แล้วเนาะจะตี 2แล้วมันเลยมาเกือบชั่วโมงนึงแล้วเนาะให้กินเพราะว่าตอนนี้มันเลย9 10 11 12 1 2อ่ะมัน5 ชั่วโมงเนาะ กินพาราไปก่อนเนาะมันเป็นไข้เนาะ
ไอเจ็บคออะไรไหม
ไอไหม
ไม่อายค่ะ
ไม่ไอเนาะ มีไข้แต่ไรมีไข้มากี่วันละ
เพิ่งไปวันนี้ถูกค่ะ
เป็นวันนี้
ใช่
เนี่ยเดี๋ยว เป็นไข้อ่ะถ้า 2 วันนะฟังเนี่ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆ จะเล่าให้ฟังอ่ะ
ก็เล่าได้พูดได้
มัน วันแรกอะถ้าเป็นไข้เลือดออกอะมันจะดูไม่ได้เนาะเป็น3 วันถึงจะดูออกว่าเป็นไข้เลือดออกหรือไม่ไข้เลือดออกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไข้ช่วงวันแรกๆถึง3 วันเนี่ยจะต้องกินยาลดไข้ดูก่อนเนาะ
เดี๋ยว นับเจาะเลือดพรุ่งนี้เอากันเนาะ
ค่ะถ้ามาแล้วพูดทำอย่างนี้พูดหนูก็โอเคกลับก็ได้แต่นี่หมอทำอย่างนี้ไม่ถูกไงเป็นหมอก็
เดี๋ยวนะฟัง
พวกคุณมาตรงนี้
ถ้าพูดดีๆก็พูดดีๆสิว่าว่าไข้ก็
พวกคุณก็มาอย่างนั้นอยู่กันพวกคุณพูดไม่ดีกับคน
ทำไมไม่ถูกทำไมไม่ถูกคนไม่สบายทำไมไม่ถูก
อะไรคือแล้ว
ไม่ถูกเพราะคุณไม่ได้ไม่สบายถึงขั้นคุณแค่
อะไรอย่างนี้เป็นอะไรเรื่องนี้มา
ใกล้ตาย โอเคไหม อ่านออกไหม
ค่ะนี่เราซื้อไว้อยู่ค่ะ
ค่ะ
อะไร你这个区别是吧？
ก็น่าจะพูดดีๆไงคะไม่ใช่ตะคอกไม่ใช่หมู
เราไม่ต้องพูดหรอกเรา ไม่เป็นไรหรอกเลยพอแล้ว
หมากับงูเหมือนกันค่ะ
ไม่ใช่หมูไม่ใช่หมา
ไม่เป็นไรมาก
ไม่คือ
อะไรนู่นถ้า 区别
ต้องใจเย็น
那没别弄啊。
โอเคไหมคุณผมมาดี
คุณให้เราโรงพยาบาลได้ส่งไปที่โรงพยาบาลเลย
คุณมา
ผมเข้าใจ
นี่นะมายื่นบัตรข้างหน้าเนอะเดี๋ยวมันจะมีคลินิก ARI นะ
ด้วยเรื่องฉุกเฉินนอกเวลาถือว่าไม่ใช่มาดีครับ
ก็คิดว่าฉุกเฉินก็มาค่ะไม่งั้นใครจะเห็นหน้าหมอคะ